สวัสดีค่ะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ วันนี้พามาเที่ยวศาลเจ้า ชื่ออะไรนะเท่านาไม ซาราสุกิเหรอ นาไมนันเดสึกะ ซารา
Tsurugi, ศาลเจ้า Tsurugi ครับ
ศาลเจ้า Tsurugi นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ไม่วังเวงเท่าไหร่ แต่น่ากลัวมาก โอ้โห อะไรจะน่ากลัวขนาดนี้ เดี๋ยวเราดูรอบๆนะคะ อุ้ยมีต้นไม้หักด้วย สงสัยลมจะแรงเนาะ ไปจ้า ตามสาวอีสานมาเลยค่ะ
下の資料館から入れたしな、
อุ้ยน่ากลัววังเวงมาก ไม่ธรรมดา ถ้ามาคนเดียวไม่กล้ามานะคะเนี่ย วังเวงยิ่งกว่าซีนอน สองคนนั้นน่ะทาแน่ ทาแน่ ไปไม่รอเลยโอ้โหคนยิ่งกลัวอยู่พี่น้องจ๋า พามาเที่ยวศาลเจ้านะคะ ทางเข้า น่ากลัวมาก มาเตรุโอนางไงชิมา
あ、一緒にやった。
โอ้โห ดูต้นไม้หักพี่น้องสงสัยลมแรงมาก
どこのまで
หิมะก็ยังตกอยู่นะคะ
ああ、やっぱまともなな。
หนาว
お寺廃れてるな。
โอเค ถึงทางเดินแล้ว
Now repairing. いやー、今日誰もない。
ไปเลยจ้า ตามไปดู ทางเข้านะคะ
昭和12年だとすごいね。
มีคนไหมเนี่ย ทำไมน่ากลัววังเวงอย่างนี้
平成30年。これはそうだ。あっちから本当は入る。
โอ้
そう。
มีป้ายด้วย <laughs> แล้วก็มี บักสองซาวหรือเปล่า ตั้งอยู่ตรงนั้น รักเอาสะบ้อฮือ
これは分社みたいなのが中に点在しとるの。猿田彦さん。
เขตศาลเจ้าแล้วนะจ๊ะ
桃太郎の猿だな。猿田彦は何でしょうね。
ตามมาเลยจ้า
赤い人だな。
สาวอีสานจะถ่ายให้ดูยาวๆกันเลยนะคะ
ああ、
เอ๊ะ อะไร อะไรนี่ อะไร
おう、
อะไรเนี่ย
お宝。
นั่นนี่โคเล
リンガ、リンガ。インドにもあるよ。
บ้านเราเรียกว่าอะไรครับพี่น้อง
シバ神のリンガという。お宝往生。
โอ้ ขอพรได้ด้วยพี่น้องจ๋า
お宝様や書いてあるんや。
สุดยอด อ๋อ ขอลูก ขอลูก โอ้ มาขอลูกได้เนาะ
カステーラが見えてちょうど上側から見てみたね。
ปลัดคิกตัวนี้ ปลัดคิกบ้านข่อยได้นี่
うん。
ไปจ้ะพี่น้องจ๋า ไปต่อ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยศาลเจ้า
うん。ここにこう寄った。おーおー。
ไปเลยจ้า ไปต่อจ้ะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ
一体濁っとるんやろ。
ปลา อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า ปลาโคยนะคะ
すごいいいね。
โคย มันหนาวมาก ไม่อยากว่ายน้ำหรอกพี่น้อง ใช้แรงงานเยอะไม่ได้เนาะ หนาว <laughs> ดูหิมะ กอง
綺麗だったな。
อันนี้เป็นที่ซื้อของที่ระลึกนะคะ หรือว่าเป็นซื้อของเครื่องรางของขลังเนาะของญี่ปุ่นนะคะ ศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวสาวอีสาน พาเข้าไปขอพรเลยดีกว่าค่ะ
すげえな。
นี่ ใหญ่มากนะคะ ถือว่าเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มากเนาะ หนาว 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 หนาวจ้าหนาว หนาวมากเลย อันนี้เป็นที่ เสี่ยงเซียมซีเนาะบ้านเราแล้วก็ ถ้าดีหรือไม่ดีก็มาผูกไว้ตรงนี้อะค่ะ นี่อะค่ะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเรา เข้าไป ดู ข้างในฝั่งนู้นมีอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ เป็นป้ายขอพรเนาะ เยอะแยะนะคะมากมายเลย ที่นี่น่าจะไม่มีคนไทยนะคะ โอโมคารุ <laughs> ข้างล่างอ่านไม่ออกนะคะ สาวอีสานอ่านได้แต่ฮิราคานะนะขออภัยนะคะ นี่ไง เรามาเขียนคำขอพรตรงนี้ อันนี้นะคะ เขียนได้แล้วก็ไปแขวนเนาะ ตรงข้างหน้านู่น อ๋อ อันนี้โคโดโมมิคุชินะคะ น่าจะเป็นของเด็กเนาะ อันนี้ CMC นะคะ ถ้าใครจะจับ ก็ เอาเหรียญใส่ที่นี่เนาะ แฮกเวงนะคะ 100 เยนเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องรางหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอมิคุชิ โอมิคุชิ นี่แฮกกูเยน 200 เยนนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ หินขอพร รูปได้ไหม ขอพรนะคะ <laughs> ขอเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ต้องล้างมือนะคะ เนาะ หลายคนมาไอ้นี่นะไปกันต่อเลยค่ะ ถึงแล้วศาลเจ้า สวยไหมคะพี่น้อง ข้างหน้าเลย
Morning.
ศาลเจ้านะคะ โยนเหรียญลงไปที่นี่แล้วก็ขอพรได้เนาะ เดี๋ยวเรามาขอพรกันเลยค่ะ ไปจ้าพี่น้องกลับแล้วจ้า กลับทางเดิม ลึกลับยิ่งกว่าซีนอน น่ากลัวมากทางกลับ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวสาวอีสานขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ
地元の有力者からなんとかな、その後訪問した。